โอเคตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าวก็ไม่รู้ดิ
เอาละเป็นคนพาพวกเรามาเองอะ
เอ้า ฉันไม่ได้พาพวกนายมานะฉัน ขี่อะไรนะ แท็กซี่มาแล้วไม่ได้พานายมาส่งเองนะ
เออใช่วะทำไมฉันคิดว่าได้วะ
ก็ช่างมันเถอะ
ไปรอด้วยดิ เหมือนจะเป็น ป่านะ
โอ้โหดูดิต้นไม้ก็มีต้นนู้นก็มี โอ้โหดูบ้าน
บ้านตรงไหนอะ
ตรงโน้นอะ
ไหนขอดูหน่อย โอ้โหสภาพ
ใครมันจะไปรอดในบ้านเนี่ยวะ
เดี๋ยวรู้ โอ้ฉันรู้แล้วฉันจะไปแคมปิ้งกันไง
เออใช่วะจะไปที่คลิปวะได้วะ
เออ ความจำสั้นไง
เอาไอ้นี่ดาว
โอเคพวกเราเอากระเป๋าลงกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดไม้กันนะ
โอเคไปละไม่รอแล้ว
ใช่ฉันไม่รอแล้ว
ใช่
เดี๋ยวฉันจะคนสร้างเอง
เข้าใจครับท่าน
เป็นขั้นตอนไหนวะโอเคพวกเราเอามาแล้วแล้วเมลอนอยู่ไหนอยู่นี่มึงไม่เห็นเหรอ
เออพวกเราเอามาแล้ว
ไม้นี่มัน ไม้รูปร่างเหมือนหออีมากเลย
เออว่ะทำไมพวกเราได้ไม้แบบนี้มาวะ
เพื่อช่างมันเถอะ พวกเรามาแคมปิ้งกันเถอะ
โอ้ยเวม ทำไมกูต้องมาแคมปิ้งด้วยฟะ
อย่างต่อไปเนื่องจากฉันเตรียมปืนไฟมา โอเคตอนนี้เราก็จุดไฟได้แล้ว แล้วก็ ไม่ใช่ edit parameter จะคีนออก
เอ้ยทำฉันเกือบตายเลยดีที่ฉันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าบ่นมากดิ ยังไงเราก็ต้อง บอกเลยพวกเราต้องมาเติมไฟให้มันตลอดเลย
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวไฟมันจะดับไงไอ้ไฟ
ดาว
ใครมี ขนม บ้างอะ
ผมครับ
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 โอเคฉันก็มีแต่ฉันไม่เอามาแล้วกัน
ทำไม
ขี้เกียจ
กูตายดีกว่าไหม
โอเค เอาเสียบล็อกคอนเลย
ไม่รู้ เอาเฮ้ยไฟดับ
ก็บอกแล้วว่ามันต้อง เติมให้ทุกที โอเคขอหยิบก่อนเอ้ยอย่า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 เดี๋ยวตุย
อ้าวอย่าตุย
ใช่เดี๋ยวมันตุยไง แล้ว
เราต้องทำอะไรต่อ
ก็แคมปิ้งไป ประมาณ10 วันน่าจะพอละ10 วันเลยเหรอ
เอ้าก็มาสนุกอ่ะจะ
เอาเฮ้ยอะไรวะ เอ้ยอะไรวะ อ๋ออีมากเลยก็เลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ มันจะต้องเปลี่ยนไหม
โอเคไฟแบบเนี้ยมันสามารถอยู่ได้10 วันเลย
โอ้โห10 วันเลยเหรอ
ช่วยด้วยครับมันเสียงใครอะ
ไม่รู้ดิ
โอเคมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วพวกเราต้องไป
ใช่แม่พูดถูก
โอเค
ง่ายไปดิ
เฮ้ยมีถ้ำอะอะไรวะเฮ้ยเห็นด้วย ไปเฮ้ยฉันเห็นอะ ใครก็รอไปเถอะ ใช่ มัวตังมอง ดีนะพวกเราเตรียมไฟฉายมาอย่างดีอะเพื่อจะ ล่าสมบัติอะโอ้ใช่วะเราไปตามหาเสียงกันเถอะ ไป อย่ารอช้าอย่า ลีลาอย่าลีลาใช่อย่าลีลามากดินะนั่นแหละอย่าลีลาไอคอน มาฉันแรงเยอะมากเลย หินทำไมมันเยอะจังวะ ไม่รู้ดิใครจะรู้ก็รู้ไปเถอะนี่แหละพังมันเลย พังมันเลยนี่แหละ ไม่มีแล้ว หินเหินอะไรไม่มีแล้ว จะมาถีบทำไมเนี่ย ขอโทษดี ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่กับมาถีบอีก
แล้วก็มันส่งตัวไม่ค่อยได้อะไฟมันบ้า
โอเคมีอีกหินนึงมีก้อนนึงนี่แน่ พัง ยังไงพังไม่ดี
มันดูน่ากลัวจังเลย
ใช่มันดูน่ากลัวมาก
เหมือนว่ามันจะมีผีมา หลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เฮ้ยใช่วะทำไมน้ำพูดถูกจังเลยวะ
เอ้าก็ฉันมันดูเวลาออกนี่
เออวะทำไมฉันดูไม่ได้วะ
โอ้ยยังไงอะ
ต้องมาด่ากันนี่ เฮ้ยศพใครอะ
ไหน ไหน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 
ได้ไปดูดิรู้นั่นแหละ ไปดูจริงเหรอ มันควรจะไม่มีศพนะ ในถ้ำมันไม่มีผีนะ โอ้เชื่อเลย โอ้ย ทำไมยังรักษาตัวเองกลับมารักษาตัวเองเลย เขาตายเลยอย่างวะ เออข้ามมาแล้ว ข้ามมาเลย ชืบ เอาชืบเดือดข้ามมา อะไรเนี่ยโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าจริงเหรอวะเดี๋ยวขอดูดิ ไหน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 ผี ไหนอะศพโอ้โหชัดเจนขนาดนี้มึงไม่เห็นหรอ ฉันยังไม่ตายเฮ้ย นายบอกมาว่าใครฆ่านายโอ้โหดูสภาพกูดิ เฮ้อขาเน่าแล้ว คือว่าฉันกำลังเดินเพื่อจะ ตัวคนที่อยู่ในถ้ำ กำลังรักษาคนอยู่ จู่ๆก็มีตัวอะไรไม่ โอ้ยรู้ <coughs> เอ้ยใหญ่มากมันใหญ่เท่าใบลานอ่ะผีเปรตหรือเปล่าวะไม่ใช่อ่ะผีเปรตบ้าอะไรมันจะมาอยู่ที่นี่ แล้วตัวอะไรอ่ะมันมี ขนาดใหญ่ ปากกว้าง และ บอกไม่ถูกอ่ะเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ฉันสลบไป แป๊บนึงแล้วฉันก็โอ้โหเกิดมาเสร็จในสภาพเนี่ย เฮ้ยแล้วใครวะเฮ้ยใครมันทำคนนี้วะคนรักษาเนี่ย โอ้โหดูขาเน่าเลยเนี่ย เหม็นเอาออกไป สัก ก็คือแล้วพี่จะเอามาขอหัวพอได้เนี่ย โอเคโทษที ฉันบอกอย่างนึงว่ามันมีตาสีขาวอ่ะแล้วมันก็มีคล้ายๆตัวนี้แหละโอ้โหไอตัวเนี้ยแหละ เฮ้ยแกมาทำอะไร ใน พื้นที่ส่วนบุคคลฉันไปก่อนแล้วนะเอาเฮ้ยนายเคลื่อนที่ได้เหรอ เอ๊ะ นี่แน่ แกตายเอ้ยคิดว่าแกจะทำอะไรฉันง่ายๆหรอก นี่นะทีบเลยเฮ้ยนี่พูดได้อีก ว่านี่ไงที่เขาบอกอะตาขาวจริงด้วยแกต้องโดนมัดต่อย ใครอยู่ก็อยู่ไม่เจอผมไม่อยู่เลยจ้า ใช่ครับผมแรงไม่พอ ไปแล้วไฟ เอา โอเคทีนี้ก็เหลือแกคนเดียว แกต้องดูพลังมัดต่อยฉันนี่แน่ ฮ่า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 คิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอนี่เนี่ยคือ เฮ้ยนี่แกทำได้ยังไง ตาย แกตายออกไปไฟออกไปนี่เนี่ยโยนหินใส่หน้าเลย เฮ้ยมีหินตรงไหนเนี่ยหินหินหินแกบ้าปะเนี่ยเชื่ออะไรนะคือ แล้วแกจะได้เจอกันไหมไอ้เจ้าซอมบี้นางโง่เว้ยจะไม่ใช่ซอมบี้เว้ยมานี่เลย
เงินอยู่ในนั้น
ไอ้เจ้าซอมบี้นะโง่ ขอบคุณมากเลยนะน้องที่รักษาผมเอาไว้ ถ้าไม่ได้คุณแอปเปิลผมตุยไปตั้งแต่แรกแล้ว อย่าอวดมากเลย มันกำลังจะเข้ามา นั่นยังมันมาแล้วหี แกฟังฉันก่อนสิว่าฉันเป็นไรถึงฉันได้ตาขาวและตัวใหญ่ขนาดนี้พูดมาดิ คือครั้งหนึ่งนั้น ฉันก็คือเพื่อนนายไงเอ้าเหรอไอ้จิมมี่ใช่ คือตอนที่ฉันนั้นเดินอยู่ดีๆไอ้ด็อกเตอร์ตัว อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันก็มาจับฉันอ่ะแล้วก็ ทดลองฉันไปเลยอ่ะเอ้าเหรอไอ้ด็อกเตอร์นั่นมันชื่ออะไรมันชื่ออีเลส ไอเลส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  โอเคฉันจะไปจัดการมันเนี่ย ฉันนึกว่าไอ้นู่นเป็นไอเลสเพราะว่ามัน ใส่หมวกเป๊ะกันฉันจะรู้ได้ไงอ่ะ เออใช่วะทำไมฉันต้องใส่หมวกแบบไอเลสด้วยวะ เฮ้ยออกไป โอเคฉันจะไปหาแล้วนะ3 2 1ฟรี มาสิฉันจะไปจัดการมันด้วยใช่ไปจัดการไอเลสไปใช่ เฮ้ยบางอาจมาทดลอง เฮ้ยมาทดลองน้องฉันได้ไงวะ อุ้ยไก่นี่มันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยมียังมีหน้ามากินไก่อีกเหรอ เออใช่วะเอาไก่มันจะหมดอายุแล้วนี่ฉันก็เลยกินมันเนี่ยกินหมดแล้วเนี่ย ไอ้นู่นนะที่มันทดลองฉันอะไหนโอ้โหหมวกเหมือนกันขนาดนั้น นี่แกมาได้ไง แกไม่ควรจะมาที่นี่แหละนะว่าฉันจะมาล้างแค้นแกยังไงล่ะ ไอ้เจ้าอะไรเนี่ย ไอ้เจ้า เลด ว่าจะชื่อเลดได้ไง มีคนตั้งชื่อแก เฮ้ยออกไปเฮ้ย ฉันแค่ทดลองแกทดลองบ้าอะไรเนี่ยฉันตัวใหญ่แถมตาขาวอีก รู้เปล่าฉันเป็นน้องใครไม่รู้ ถ้าเป็นน้องของไอเมลอนยังไงล่ะฮะ แล้วพี่คือแล้วแกชื่ออะไรชื่อจิมมี่ยังไงล่ะไอ้บ้าชิบหายแล้วไง โอ้โหอะไรเนี่ย นี่แน่คือตาย แล้วฉันจะกลับร่างเดิมยังไงล่ะ คือหายโอเคตอนนี้ฉันกลับร่างเดิมแล้วโอ้น้อง โอเคยินดีด้วยฉันกำลังหาคนอยู่ หัวขาดสักขนาดนั้น โอ้เชี่ย หัวขาดหัวหาย ใช่เลย ไปแล้ว เฮ้ย ไปแคมปิ้งต่อเลย ใช่ไปแคมปิ้งต่อเลย โอ้ยฉันไปถ้ำดีกว่า ว่ามันหนักจริงๆนะเกือบตาย โอ้โหโคตรหนักเลย กูขี่ได้เนี่ย เหนื่อยมันหนักแท้ๆ โอเค ฉันจะ ปิ้ง เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าแตงโมยังไงล่ะเรียกผิดบ่อยมาก เรียกเป็นเมดินอะไรวะ โอเค เหมือนจะสุกเลยนะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยออกไปดิ รำคาญดิโอเค เอาไปปิ้งแบบนี้ อะไรเนี่ย โอเคช่างมันเอาแดงมันไปเลย โอเค แล้วฉันก็กลับบ้านวิว มันโผล่นี่ได้ไงเนี่ย ตุ้ม คือมาโผล่นี่อีกแล้ว3 2 1เสร็จเลยนะ แต่ฉันยังไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยววะ ฉันต้องรอเพื่อนของฉันมาก่อน ฮ่าแห่ เจอกัน EP หน้า